สวัสดีครับ นี่คือช่องป๊อกปิ๊ก คลิปนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง Relic กลับมาเยี่ยมผี หนังเรื่องนี้ออกจากโรงมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เป็นหนังสยองขวัญสัญชาติออสเตรเลีย ทั้งเรื่องเนี่ยมีตัวละครดำเนินเรื่องเนี่ยอยู่เพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นก็คือเอ็นนาคุณยายผู้มีอาการหลงหลงลืมลืม เคลูกสาวที่ย้ายไปทำงานในเมือง และแซมผู้เป็นหลานสาว จากนี้เนี่ยเราจะขอแทนตัวละครง่ายๆว่าคุณยายลูกสาวแล้วก็หลานสาวนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจ เรื่องก็เริ่มต้นตรงที่ลูกสาวได้รับการแจ้งจากตำรวจว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไม่เห็นคุณยายออกจากบ้านมาสักพักหนึ่งแล้ว ลูกสาวและหลานสาวเนี่ยก็เลยเดินทางจากในเมืองมาเยี่ยมที่บ้านของคุณยายที่อยู่บ้านนอก พอมาถึงเนี่ยก็ไม่เจอคุณยายอยู่ในบ้านนะ วันต่อมาเนี่ยก็เลยขอตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยให้มาช่วยกันตามหาคุณยายบริเวณรอบๆหน่อย แต่ก็ไม่เจอแม้แต่ร่องรอย คุณยายหายตัวไปได้ 3 วัน จู่ๆลูกสาวเนี่ยก็มาเจอคุณยายชงชาอยู่ในครัว ลูกสาวก็ถามว่าคุณยายหายไปไหน คุณยายก็ไม่ยอมตอบ ลูกสาวและหลานสาวเนี่ยก็ขึ้นมาบนบ้านมาค้นกล่องเก็บของในห้องนะครับ แล้วก็ไปเจอเข้ากับรูปวาดกระท่อมเก่าๆหลังนึง ลูกสาวบอกว่ากระท่อมหลังนี้เนี่ยมีมาบนที่ดินตั้งแต่คุณตาซื้อบ้านมาตั้งนานแล้ว ตอนนี้เนี่ยถูกรื้อทิ้งไปละ แต่กระจกสีจากกระท่อมยังเอามาแขวนไว้หน้าประตูบ้านอยู่ ระหว่างนี้เนี่ยลูกสาวก็เห็นภาพ flashback สมัยกระท่อมนี้ยังอยู่นะครับ เธอเนี่ยจำได้ติดตาว่าในกระท่อมนั้นเนี่ยมีมนุษย์ประหลาด ตัวดำๆผอมๆดูป่วยๆ ไม่มีผมอาศัยอยู่ในนั้นอย่างทรมานนะครับ หลานสาวก็มาเยี่ยมเพื่อนบ้าน เป็นบ้านที่มีพ่อแล้วก็ลูกชายเป็นดาวน์ซินโดรม หลานสาวก็ถามพ่อว่าทำไมลูกชายของเขาเนี่ยถึงไม่แวะไปเล่นกับคุณยายบ้างเลย สมัยก่อนเนี่ยเคยไปเที่ยวหากันบ่อยๆ พ่อก็บอกว่าลูกชายเนี่ยกลัวบ้านหลังนั้นแล้ว วันหนึ่งลูกชายของเขาเนี่ยไปที่บ้านของคุณยายแล้วก็เล่นซ่อนหากัน ลูกชายก็เข้าไปซ่อนในห้องเก็บเสื้อผ้าของคุณยาย แล้วคุณยายเนี่ยจู่ๆก็ลืมว่ากำลังเล่นซ่อนหากันอยู่ จึงล็อกประตูห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ขังลูกชายดาวน์ซินโดรมไว้ในนั้น กลัวพ่อจะไปเจอลูกชายแล้วก็พาออกมาได้เนี่ย ก็เวลาผ่านไปนานแล้ว ลูกชายของเขาก็เลยไม่ไปเยี่ยมบ้านคุณยายอีกเลย คุณยายเมื่อแก่แล้วเนี่ยก็หลงหลงลืมลืมอาการขึ้นขึ้นลงลงบางเรื่องก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ลูกสาวกับหลานสาวที่ไม่มีเวลาสะดวกจะมาดูแลคุณยาย จึงคิดจะหาบ้านพักคนชราให้คุณยายอยู่ แต่ลูกสาวเนี่ยก็ใจอ่อนไม่กล้าเอาคุณยายไปไว้ในที่แบบนั้น วันหนึ่งหลานสาวเข้าไปในห้องเก็บเสื้อผ้าของคุณยายที่เด็กชายดาวน์ซินโดรมถูกขังไว้ แล้วเธอก็พบว่าในห้องนั้นเนี่ยมีทางลับอยู่ ที่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอห้องลับที่มีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมากมาย แล้วจู่ๆเนี่ยคุณยายก็เกิดคลุ้มคลั่งจะทำร้ายลูกสาว ลูกสาวก็หนีมาจนเจอกับทางลับ แล้วก็พบกับหลานสาวทั้งสองเนี่ยก็หนีเอาตัวรอดจากคุณยายจนออกมาจากบ้านได้ ลูกสาวเห็นกระจกสีที่ติดอยู่หน้าประตูก็นึกถึงมนุษย์ประหลาดในกระท่อม เธอไม่ยอมตามหลานสาวออกไปจากบ้าน กลับเดินเข้าไปแล้วก็อุ้มคุณยายที่เหนื่อยหอบขึ้นไปนอนบนชั้นสอง ตอนนี้เนี่ยผิวหนังของคุณยายเนี่ยก็หลุดลอกออกไปเพื่อให้เห็นผิวสีดำข้างใน ลูกสาวเนี่ยก็ช่วยดึงผิวหนังออกจนคุณยายเนี่ยสภาพเหมือนกับมนุษย์ประหลาดที่อยู่ในกระท่อมตอนที่เธอเห็นตอนยังเป็นเด็ก ลูกสาวก็ไม่มีท่ารังเกียจคุณยายในสภาพนี้เลยแม้แต่น้อยนะ ก็พาเธอนอนลงคุณยายก็หายใจหอบอยู่บนเตียง หลานสาวขึ้นมาเห็นตอนแรกก็ตกใจ พอเธอทำใจได้แล้วเนี่ยก็นอนมาอยู่ข้างๆผู้เป็นแม่ของเธอแล้วก็กอดไว้เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยกำกับโดยผู้กำกับสาวนาตาลีเอริก้าเจมส์การันตีคุณภาพโดยได้รับคำวิจารณ์ดีเยี่ยมจากเวที Sundance Film Festival ได้คะแนนใน Rotten Tomatoes ไปถึง 91% แต่คะแนนใน IMDb เนี่ยได้ไปเพียง 6 เต็ม 10 เท่านั้น กลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยนักวิจารณ์ชอบแต่คนดูเนี่ยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ดูแล้วเนี่ยหลายคนก็น่าจะเกิดคำถามกันหลายคำถามนะครับเช่นว่า3วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณยายหายตัวไปไหน แม้ในหนังจะไม่ได้เฉลยนะแต่เราก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าคุณยายก็น่าจะหายไปในทางลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านนั่นแหละ ดังนั้นก็มีข้าวของเครื่องใช้สำหรับใช้ในชีวิตครบถ้วนนะครับ แล้วมนุษย์ประหลาดผิวสีดำตัวผอมๆนั้นเนี่ยเป็นใคร ในส่วนนี้เนี่ยหนังก็ไม่ได้บอกเหมือนกันแต่ทางเราก็เดาว่าก็น่าจะเป็นคุณตาสภาพก่อนที่จะตาย ที่ถูกพามาซ่อนไว้ในกระท่อมเพื่อไม่ให้คนเห็นนะครับ ส่วนทำไมคุณตาถึงเป็นแบบนั้นเนี่ยหนังก็ไม่ได้บอกอีกเหมือนกันเราเดาเอาว่าอาจจะเป็นคำสาปที่มาพร้อมกับที่ดินผืนนี้ หรือไม่ก็เป็นคำสาปของคนตระกูลนี้ที่ช่วงท้ายของชีวิตจะมีสภาพเป็นอย่างนั้นกันหมดซึ่งข้อหลังเนี่ยก็ดูจะเป็นไปได้มากที่สุดเมื่อลูกสาวที่กำลังจะหนีคุณยายออกไปนอกบ้านเนี่ยพอเห็นกระจกสีที่ติดอยู่ตรงหน้าประตูก็นึกถึงคุณตาสภาพคุณตาก่อนตายเนี่ยดูน่ารังเกียจคนไม่กล้าเข้าใกล้เลยถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวคุณยายกำลังจะกลายเป็นสภาพเช่นนั้นลูกสาวทนเห็นคุณยายต้องตายอย่างโดดเดี่ยวเหมือนคุณตาไม่ได้จึงพามาที่ห้องและกอดคุณยายไว้อย่างไม่รังเกียจเหมือนลูกสาวจะยอมรับชะตากรรมแล้วว่าคนในตระกูลของเธอเนี่ยจุดจบต้องเป็นแบบนี้รวมถึงเธอด้วยเหมือนกัน พอหลานสาวมาเห็นเนี่ยก็มานอนกอดแม่ของเธอต่อภาพฉากสุดท้ายที่เราเห็นเนี่ยก็จะเห็นเป็นผู้หญิง3รุ่นนอนเรียงกัน และคำสาปนี้เนี่ยก็น่าจะส่งต่อพวกเธอเป็นรุ่นๆไป จบแล้วนะครับสำหรับสรุปหนังเรื่อง Relic กลับมาเยี่ยมผี พร้อมกับความเห็นของพวกเราต่อปริศนาในเรื่องนี้นะครับใครที่ดูแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นแตกต่างยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องต่อไปช่อง Pokpik ของเราจะมาสรุปหนังเรื่องไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Pokpik ของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ